หลักการพัตต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องของลาย เรื่องของน้ำหนักแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำให้ตัวเองอัปเกรดการพัตต์ขึ้นมาได้ในช่วง on the green แบบนี้นะครับ ก็คือ การ feel surface ของกรีน การสัมผัสได้ถึงกรีนรอบๆนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นในทีวีแล้วว่าโปรหลายคนมักจะเดินทั่วเลยเดินหน้าลายบ้างหลังลายบ้างเดินรอบๆกรีนรอบๆธงบ้าง เขาหาอะไรนะครับ อย่างแรกคือแน่นอนละเขาต้องการก้มดูลาย บางครั้งเนี่ย professional บางคนนะครับ ก้ม เห็นอ่านขาดแล้ว แต่บางคนก้มแล้วเห็นแล้วก็ยังมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้น สิ่งที่คุณควรทำก็คือลองเดินครับ ใช้ฝ่าเท้าของคุณเนี่ย สัมผัสบนผิวกรีน ให้รู้สึกว่าตรงไหนคือลายตรง ตรงไหนคือจุดที่ต่ำที่สุด ตรงไหนคือจุดที่สูงที่สุด ตรงไหนคือจุดที่ซ้ายไปขวาและขวาไปซ้าย คุณจะสัมผัสได้ด้วยฝ่าเท้าของคุณนะครับ หลังจากคุณสัมผัสได้แล้วอย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้ลองฝึกเดี๋ยวนี้ก็คือ อันดับแรกลองเดินดูก่อนเลยนะครับว่า surface ของกรีนเป็นยังไงนะครับ อย่างตอนผมเดินอยู่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเดินลงมาข้างล่างนะครับ ถึงตรงนี้ประมาณเนี้ย อ่ะตรงนี้ ผมรู้สึกว่าฝ่าเท้าของผมสองข้างเนี่ย ค่อนข้างจะเท่ากันละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมสามารถ assume ได้ว่านี่คือลายตรงนะครับ ระวังลูกแรกก่อนเลย ลายตรงไว้ก่อน ลองเดินนิดนึง ชึบ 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 อันนี้ผมรู้สึกว่าขาขวาผมสูงกว่าซ้ายนิดหน่อย ผมวางอีกทีหนึ่งนะครับ ลองเดินหาอะไรอื่นไปเรื่อยๆครับ ลองเดินหาจุดมีห้าลูกในมือ อันนี้ยังมีขวากว่าซ้าย ขวามากกว่าซ้ายอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าขวามากกว่าลูกเมื่อกี้อีกนะครับ ชึบ ประมาณตรงนี้ผมรู้สึกว่าน้ำหนักตัวผม โน้มไปข้างหน้า แอสซูมได้ว่ามันคือทางลงค่อนข้างเยอะนะครับ ชึบ อ่า ตรงนี้ชัดเลย เท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวา เพราะฉะนั้นลายซ้ายมาขวาแน่นอน ลองเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ครับ ที่คุณรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะพัตต์ในแต่ละลูกที่คุณมาวางวางไว้เนี่ย คุณลองเดินดูครับ เดินดูข้างหน้าลายของคุณว่า ความรู้สึกเป็นอย่างที่คุณคิดไหม ข้างไหนสูงกว่ากัน ข้างไหนต่ำกว่ากัน ลงปลายเท้า ลงส้นเท้า ลงลงกลางเท้า หรือว่าลงซ้ายลงขวามากกว่ากันนะครับ พอคุณรู้สึกได้แล้วตลอดการเดินทางไปที่ระหว่างลูกกับหลุมเนี่ย คุณจะสามารถอ่านลายได้คร่าวๆแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปก้มดูนะ เอา feel ก่อน เพราะว่าครั้งนี้เราเรารู้สึก feeling ของเรานะครับ ถูกแล้ว อันนี้คือซ้ายขวาจริงๆ ทางลงถูกต้องแล้วครับ ที่เหลือการให้น้ำหนักอย่างเดียว แต่ลูกครับอย่างที่ผมบอกเลย วางลูกตรงไหนนะครับ ให้เดิน เดินนะครับ เดินจากลูก ลักษณะค่อมลายแบบนี้ อย่างนี้นะครับ เดินไปทีละก้าวหนึ่ง feel อีกก้าวหนึ่ง ลอง feel ดู อีกก้าวหนึ่งที่หลุมนะครับ ลอง feel ดูอีกครั้งหนึ่ง คุณจะสามารถเห็นภาพกรีนเหมือนกับว่าเราสแกนเป็นตารางในหัวออกมาเลยว่าตรงไหนสูงต่ำยังไง แล้วเราจะมีเส้นในจินตนาการของเราก่อนพัตต์แน่นอนฮะ